วิธีทำมายองเนสแบบนี้เลยครับ
อันนี้แบบไข่สุกนะคะ เราจะเอาแต่ไข่แดงนะคะ อันนี้เก็บไว้กินได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์นะคะ ใส่ตู้เย็น บ้านไหนมีเด็กก็จะไว้ทำทาขนมปังทำพิซซ่าอะไรพวกนี้นะคะ คนตลอดนะคะ อย่าหยุดมือนะคะ
อันนี้วิธีทำอย่างละเอียดเลยนะครับ
เนื้อมายองเนสยายก็จะได้แบบนี้นะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบเจอกันอีกหนึ่งวันครับผมวันนี้ก็อากาศเย็นๆจังเลย
เย็นหน่อยๆนะคะ ตอนเช้ายายไปตลาดยังใส่เสื้อแขนยาว
ดู
แต่ตอนนี้ไม่หนาวแล้วค่ะ
โห
<laughs> แต่ตอนเช้า ไปมอเตอร์ไซค์นะคะ มันก็เลยความเย็นก็เย็นหน่อย
นี่คุณผู้ชมวันนี้ ทำอะไรไม่รู้นะครับน้ำมันเยอะเลย
<laughs> ครับ วันนี้คุณยายใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ
ทำอะไรอะแม่
วันนี้คุณยายจะทำ มายองเนสไข่สุกให้กินนะให้ท่านผู้ชมดูนะคะ
อ๋อ
เพราะว่า
มา ที่ติดคุณผู้ชมไว้
ใช่ค่ะ แล้วก็หลานนะชอบกินด้วยนะคะ เวลาทาขนมปังอะไรพวกนี้ ค่ะ
อือหือ อันนี้วันนี้มาทำมายองเนสแล้วนะครับคุณผู้ชมทำเอง
ของ ค่ะวันนี้ คุณยายจะมาทำให้ท่านผู้ชมดู เขาจะมีแบบไข่สุกกับไข่ไม่สุกนะคะ ถ้าไข่สุกเดี๋ยวเราจะมีวิธีทำถ้า อันนี้สำหรับไข่สุกนะคะ ค่ะ
มามีอะไรบ้างครับ
ไข่คุณยายใช้เบอร์3 2 ฟองนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะใช้แต่ไข่แดงนะคะ
ครับ
น้ำส้มสายชู 3 ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา น้ำเปล่า 4 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบหวานมากก็ใส่มาก อันนี้ของคุณยายจะเอาหวานปลาแรมปลาแรมนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็จะมีน้ำมันรำข้าว 400 ml นะคะ วันนี้จะใช้น้ำมันพืชเยอะหน่อยนะคะท่านผู้ชม
โอ้ โหมายองเนสนี่มีน้ำมันเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่าของคุณยายด้วยนะคะ
ป๊าด
อันนี้เดี๋ยวไว้คุณยายจะไว้สำหรับ นึ่งไข่นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำนี่กันก่อนเลยนะคะ มา เดี๋ยวคุณยายจะตอกไข่ก่อนนะคะ
อ๋อนึกว่า อันนี้ไปเลย
ไม่ค่ะ
นึกว่าต้มไข่ทั้งฟอง
ไม่ เราจะเอาแต่ไข่แดงนะคะ นี่ค่ะ
ทำมายองเนสครับคุณผู้ชม โอ้
คราวที่แล้วคุณยายทำ น้ำสลัดนะคะ ไว้กินเองโอ้โหกินได้นานมากค่ะ เพิ่งจะหมดนะคะ วันนี้คุณยายก็เลยมาทำน้ำมายองเนสไปให้ชมดูนะคะ มา น้ำตาลค่ะ ใส่ได้เลยนะคะ
น้ำตาลทรายครับ
ค่ะ
วันนี้2ช้อนโต๊ะ
ค่ะ น้ำเปล่านะคะ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ
ใครชอบหวานมากก็ใส่เยอะ
ค่ะ อันนี้น้ำส้มสายชูนะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ
อ๋อเขาเปรี้ยวจากตัวนี้นี่เอง
ค่ะ นี่เกลือนะคะ อันนี้คุณยายใช้เกลือชมพูนะคะ ก็เลยเอาน้อยหน่อยนะคะ มาค่ะ
นี่ แล้วก็ตีเลยครับ
ตีเลยค่ะ
ของทุกอย่างในช่องนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเครื่องตีนี่นะครับชามนะครับ เตาแก๊สหม้ออะไรนะครับมีให้คุณผู้ชมดูใต้คลิปเลยครับผม
ค่ะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มีตัวตีนี้ก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะ
อืม
นี่พอดีคุณยายมีที่ตีนะคะคุณยายก็จะใช้ที่ตีไข่
ดูเครื่องปรุงก็มีไม่เยอะมากนะแม่เนาะ
ไม่เยอะนะคะ
ดูทำง่ายๆ
ง่ายๆค่ะ อันนี้เก็บไว้กินได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์นะคะใส่ตู้เย็นทำเสร็จแล้วท่านผู้ชมก็ใส่กระปุกใส่อะไรไว้ใส่ปิดให้แน่นเลยนะคะเอาไว้
อืม
บ้านไหนมีเด็กก็จะไว้ทำทาขนมปังทำพิซซ่าอะไรพวกนี้นะคะ น้ำตาลก็เริ่มละลายแล้วนะคะ คุณยายก็ได้ประมาณนี้นะคะ
เรียบร้อยครับ
คุณยายจะตั้งน้ำก่อนนะคะแต่น้ำไม่ต้องเอาไฟแรงนะคะเอาไฟในสุดนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาแค่ไอเขานะคะเดี๋ยวเราจะมาทำ
อืม
เดี๋ยวรอให้น้ำเขาเป็นฟองขึ้นมาก่อนนะคะแล้วเราค่อย ช่วงที่เรารอน้ำเราก็ตีอันนี้ตีไข่ไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ
น้ำเริ่มร้อนๆมาแล้วครับ
เริ่มปุดๆขึ้นมาแล้วนะคะคุณยายก็จะเอากระมังนี้เทินลงไปเลยนะคะ
อืม อ๋ออย่างนี้ <laughs> อย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ
โอ้คุณผู้ชม วิธีทำมายองเนสแบบนี้เลยครับ
อันนี้แบบไข่สุกนะคะ ถ้าเราไม่เอาไข่สุกเราก็ไม่ต้องเอามาคนแบบนี้นะคะเราตีให้เข้ากันแล้วก็ใส่น้ำมันแล้วก็ ทานได้เลยนะคะอันนี้คุณยายแบบเดี๋ยวเพื่อน้องกินด้วยอะไรด้วยนะคะคุณยายก็เลยอยาก ให้เขาแบบสุกๆหน่อยนะคะ
นึกว่าจับนึ่งแบบนิ่งๆนะครับ
ไม่ค่ะเราต้องคนตลอดด้วยนะคะ
อ๋อ คุณผู้ชมก็หาหม้อที่พอดีกับ
ค่ะ
ชามนี่แหละ ต้องคนอย่างนี้ไปเลยครับ
คนไปเรื่อยๆค่ะ
นี่คนมาได้นาทีหนึ่งแล้วครับ
ค่ะ เราก็จะคนสักประมาณ3 นาทีให้ เขาแห้งๆแล้วแต่ถ้าเกิดเราเอาแห้งมากแห้งน้อยนะคะ เขาฟองเขาก็จะไม่มีแล้วนะคะเขาก็จะเนียนแล้วนะคะตอนนี้
อืม
นี่ค่ะ คุณยายก็จะพอแล้วนะคะเพราะว่าไข่เขาสุกแล้วนะคะฟองเขาก็เริ่มขาวแล้วนะคะนี่
อืม
ค่ะ
อ๋อ
คุณยายก็จะเอาขึ้นมา
ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ยายปิดแก๊สนะคะ เอาขึ้นมาก็คนให้เขาคลายร้อนก่อนนะคะค่อยใส่น้ำมันนะคะอย่าเพิ่งใส่ตอนร้อนๆค่ะ
อ๋อนี่เป็นงานคนนะเนี่ยแม่
<laughs> คนอย่างเดียวเลยค่ะ คนตลอดนะคะอย่าหยุดมือนะคะ
โอ้แต่เนื้อก็เนียนดีนะครับ
เริ่ม เนื้อเขาเริ่มเนียนแล้วนะคะ
ใช้ไฟอ่อนแล้วก็เอามาคนต่อให้เย็น
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ ไข่เราก็เริ่มคลายร้อนแล้วนะคะเอามืออังๆดูนะคิดอย่างนี้นะคะถ้าเกิดไม่ร้อนแล้วก็เป็นอันว่าใส่น้ำมันได้ท่านผู้ชมใส่น้ำมันท่านผู้ชมก็จะใส่ทีเดียวนะคะเราต้องค่อยๆใส่ไปค่ะ ค่อยๆใส่แล้วก็คนไปเรื่อยๆนี่ค่ะ
ใช้น้ำมันรำข้าวนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมไม่มีอ่ะใช้น้ำมันพืชที่เราใช้ทุกวันนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชม
อืม
อันนี้คุณยายมีน้ำมันรำข้าวคุณยายก็จะใส่น้ำมันรำข้าวไปเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ใส่แล้วก็คนใส่แล้วก็คนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะคนไปเรื่อยๆค่ะ
นี่ ข้นๆมาแล้วเนาะ
ค่ะ
อ๋อน้ำมันนี่ มันก็เข้าไปในตัวเนื้อนี่เลยครับ
ใช่ใช่ใช่แต่เราก็ค่อยๆค่อยๆใส่นะคะใส่หลายๆรอบเพราะว่าถ้าใส่ทีเดียวล่ะ เขาก็จะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เราก็ใส่ไปคนไปนะคะท่านผู้ชม
อืม โอ้แต่มายองเนสนี่ต้องกินปริมาณเหมาะสมนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
น้ำมันเยอะนะครับ ค่อยใส่ค่อยคนไปครับ
ค่ะ
อันนี้วิธีทำอย่างละเอียดเลยนะครับ ผมจะไม่ค่อยตัดอะไรมากนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
บอกคนตัดหน่อย
<laughs> เผื่อท่านผู้ชม ไม่ได้ออกตลาดหรือไม่ได้ไปไหนนะคะท่านผู้ชมก็ทำไว้ทานเองเลยค่ะใส่ตู้เย็นไว้กินได้นานนะคะ
<laughs> อืม
รอบนี้เราใส่ไปหมดเลยนะคะ
นี่ นี่ก็คนๆเลยครับ
ค่ะ
อืมแต่ผมว่าต้องใช้ที่คนแบบนี้แหละ
ใช่
ช้อนคงยากอ่ะ
ยากค่ะต้องมีที่คนแบบนี้ถึงจะดีเพื่อให้น้ำมันกับไข่ กับน้ำตาลเนี่ยเข้ากันดีเลยนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
อืม
เนื้อมายองเนสยายก็จะได้แบบนี้นะคะนี่ ท่านผู้ชมมีกระปุกก็ใส่กระปุกไว้เลยค่ะใส่กระปุกไว้แล้วเอาใส่ตู้เย็นไว้เลยกินได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์นะคะเนี่ย
อื้อหือ
แล้วเดี๋ยวคุณยายจะทำเมนูอะไรให้ท่านผู้ชมดูเกี่ยวกับมายองเนสเดี๋ยวท่านผู้ชมคอยดูยายอีกนะคะ
อ๋อพรุ่งนี้แน่เลย
<laughs> ใช่ใช่ใช่พรุ่งนี้คุณยายจะทำอะไรที่มันเกี่ยวกับมายองเนสเนี่ย
เด้เด้
นี่ค่ะเป็นอันเสร็จแล้วนะคะนี่ได้แบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ
อร่อยครับ
เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ
วันนี้รู้สึกหนาวแต่แม่ไม่รู้สึกหนาวเลยครับ
แม่ว่ามันเย็นพอดีพอดีนะคะ
มาคุณผู้ชมวันนี้ลองกันเลยเนี่ยเดี๋ยวลองกับอกไก่เลย
<laughs> ลอง
มาเราลองพร้อมกันเลยวันนี้
เลยมานี่
อืมอกไก่นี่นะครับคุณผู้ชมสายคลีนน่าจะชอบนะครับเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เอาไปทำในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับเดี๋ยวสักวันเนาะ
ค่ะ
ลองชิมมายองเนสหน่อยครับ
อร่อยมาก จะมีความเค็มนิดๆหวานหน่อยๆ
อืม
เปรี้ยวหน่อยๆเข้ากันเลยอะลงตัวเลยอะรสชาติอะ
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวนะขออนุญาตครับ โอ้
เป็นไง
เฮ้ยได้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ข้นๆเหนียวๆด้วย
อร่อยมากค่ะ
จิ้มกับอะไรก็อร่อยนะเนี่ย
จะมีความมันของไข่นะคะแล้วก็ ความหอมของ น้ำมันรำข้าวที่เราใส่ไปผสมผสานกันเนาะหอมมาก
อืม อืม
เปรี้ยวก็จะพอดีนะคะ
เปรี้ยวพอดี อันนี้จะหวานน้อยหน่อย
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าใครชอบหวานมากก็ใส่มากได้นะครับ
ได้ค่ะถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ชอบหวานเลยไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ
อืม
ก็จะออกเปรี้ยวๆเค็มๆมันกับที่เขามันเพราะว่า ไข่แดง
อืม ไข่แดงกับน้ำมันรำข้าว
ค่ะใช่ค่ะอร่อย
อาหารอะไรที่เรากำหนดวัตถุดิบได้เองนะครับคุณผู้ชมมันจะดีมาก
ค่ะ
อย่างเช่นพวกน้ำตาลอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วเราไปซื้อเขาอะส่วนมากเขาก็จะเอา ตามที่เขา สูตรเขามานะคะเพราะว่ามันจะหวานบางทีท่านผู้ชม
อืม
ไม่กินหวานไม่อะไรเงี้ยมันก็จะหวานเกินไปแต่ถ้าเราทำเองเรากำหนดได้เราจะใส่มากใส่น้อยนะคะ
อืม
แล้วก็อร่อยด้วย
อืมได้นะ
ใหม่ๆสดๆด้วยนะคะถ้าเราทำเองอร่อย
แต่เนี่ย ยังไงก็ต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมนะ
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าของอะไรทุกอย่าง
อร่อยครับคุณผู้ชม ได้เลยลองไปทำกันดู
ค่ะ ลองไปได้ทำได้เลยกันนะคะว่าง่ายๆด้วย อร่อย
ผมว่าเปรี้ยวกำลังงาม
ใช่
หวานน้อย
น้ำส้ม3ช้อน แล้วก็น้ำเปล่า4ช้อนโต๊ะ
อืม อืม
กำลังพอดีเกลือสักครึ่งช้อนเกลือสักครึ่งช้อนชาแต่อันนี้ของคุณยายจะเป็นเกลือสีชมพูจะเค็มมากหน่อย
อืม
เอาน้อยนิดนึงแต่ถ้าเป็นเกลือแบบ ไอโอดีนธรรมดาเงี้ย เอาสักครึ่งช้อนชานะคะเพราะว่าเกลือชมพูจะเค็มมากกว่า
อืม อ๋อดีอ่ะแม่
<laughs>
วันนี้มาตามสัญญาแล้วนะครับคุณผู้ชมผมก็ว่าแม่เอาน้ำมันมาเยอะนึกว่าทอดอะไรนะครับไม่ใช่
ค่ะ <laughs> ไม่ค่ะ
มาทำมายองเนสนี่เอง
ค่ะมายองเนสไข่สุกส่วนมากบางทีก็บางคนบางท่านเขาก็จะไม่กินไข่สุกเขาก็จะ
อืม
ทำแบบนี้แต่เขาไม่ได้เอาไปตั้งไฟนะคะไม่ได้เอาไปคนในน้ำร้อนนะคะเขาคนให้เข้ากันแล้วเขาก็กินได้เลยแต่อันนี้ของสำหรับเรา
อ๋อ อืม
ให้หลานกินมั่งอะไรมั่งมีเด็กอ่ะคนที่มีเด็กอ่ะ ก็จะได้ ไข่ก็จะได้สุกแต่ถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้เขาก็จะสุกอยู่สุกเพราะน้ำส้ม มาใช่ค่ะเพราะเขาเอาน้ำส้มสายชูใส่ลงไปแล้วไข่เขาก็จะมีความสุกหน่อยๆแต่ไม่สุกเท่าแบบนี้
หรอ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะทำสูตรไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมีเมนูต่อจากนี้นะครับแม่บอกไว้แล้วว่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เดี๋ยวจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเมนู น้ำมายองเนสด้วยนะคะ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะแม่เนาะขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะวันนี้ มายองเนสของคุณยายสูตรของคุณยายนะคะแสนอร่อยค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าท่านไหนอยากสนับสนุนช่องนี้ขึ้นไปอีกนะครับกด Super Thanks เข้ามาได้ครับผม
ค่ะ